สภาที่เคารพ ดิฉันทันตแพทย์หญิงศรีญาดา ปาลิมาพันธุ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ขออภิปรายญัตติด่วนด้วยวาจา เรื่องการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางไซเบอร์ การค้ามนุษย์ การฟอกเงิน และการทำข้อตกลงเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์จากแร่ธาตุหายาก ภาษีตอบโต้ และสัญญาสันติภาพ เพื่อเสนอข้อกังวล คำถาม และคำแนะนำต่อรัฐบาลท่านนายกอนุทิน ดิฉันจะอภิปรายในประเด็นเดียวค่ะ คือ เอ็ม โอ ยู Rare Earth ไทยสหรัฐอเมริกา Memorandum of Understanding ฉบับที่ประชาชนตกอกตกใจ เพราะไม่เคยได้ยินข้อมูลมาก่อน ทำให้เราต้องตั้งคำถามไปถึงการบริหารประเทศของรัฐบาลท่านนายกอนุทิน ว่าเป็นการปิดบังข้อมูลที่สำคัญกับพี่น้องประชาชน โดยยอมจำนนต่อความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยีนั้น ว่าขาดธรรมาภิบาลหรือไม่ ดิฉันย้อนไปดูนโยบายที่ท่านนายกอนุทินได้แถลงต่อสภาแห่งนี้นะคะ ขอภาพค่ะ ไม่มีการกล่าวถึงนโยบาย หรือยุทธศาสตร์ด้านการใช้ทรัพยากรแร่หายากเลยสักข้อค่ะ เอาสไลด์ลงได้เลยค่ะ ในขณะที่ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้มีรายละเอียดวัตถุประสงค์มากมาย ทุกขั้นตอน ตั้งแต่เสริมสร้างความร่วมมือระหว่างผู้เข้าร่วม ทั้งนี้คือสหรัฐอเมริกา ในการพัฒนาและขยายห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุสำคัญ เพื่อส่งเสริมการค้าและการลงทุนระหว่างผู้เข้าร่วม ซึ่งในนี้คือสหรัฐอเมริกา ในการสำรวจ สกัด แปรรูป และกลั่นทรัพยากรแร่ธาตุสำคัญ การรีไซเคิล การกู้คืนทรัพยากรแร่ธาตุสำคัญ มีความร่วมมือตั้งแต่การสำรวจ การส่งเสริมการลงทุน ไปถึงสาขาความร่วมมือ แชร์ความรู้เทคนิค การได้รับโอกาสแรกในการลงทุนตามกฎหมายภายในประเทศ การทำงานร่วมกันด้านธรณีวิทยากับภาคเอกชนไทย ไปจนถึงมหาวิทยาลัย ท่านประธานคะ มากไปกว่านั้น การปรับปรุงกระบวนการขออนุญาตไปถึงการทบทวนยับยั้งการขายสินทรัพย์แร่ธาตุสำคัญ และแร่และแร่หายากบางชนิด โดยคำนึงถึงความมั่นคง ฟังมาถึงตอนตรงนี้แล้วท่านประธานคะ คำถามของดิฉันคือ ในเมื่อ อเมริกามีส่วนร่วมกับเรา ความมั่นคงนี้จะยังเป็นการตัดสินใจบนความมั่นคงของประเทศไทยหรือไม่อย่างไร ดิฉันขอเรียกร้องให้รัฐบาลท่านนายกอนุทิน เปิดเผย เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้อย่างเป็นทางการ พร้อมเปิดโอกาสให้สื่อมวลชน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ซักถามอย่างละเอียด ท่านนายกต้องให้คำมั่นนะคะ ว่าการดำเนินการในขั้นตอนสำรวจจะต้องปรึกษาความมั่นคง โดยเฉพาะกองทัพอากาศ กองทัพเรือ กองทัพบก เพราะเราทราบดีถึงการสำรวจที่ต้องต้องใช้เทคโนโลยีอวกาศ เครื่องบินระดับสกายไฮเป็นหลัก ซึ่งสามารถเกิดเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงทางทรัพยากร จากการพึ่งพาเทคโนโลยีได้ ท่านประธานคะ ประเด็นที่ต้องกังวล ท่านนายกเชื่อว่าสหรัฐมีเทคโนโลยีที่ดีกว่า แต่การให้เข้ามาในพื้นที่สำรวจ โดยที่คนไทยยังไม่เคยเห็นยุทธศาสตร์ แผนที่แรเอิร์ธ แผนพัฒนาแร่ธาตุหายากตัวไหนของประเทศไทยมาก่อนเลย ประกอบกับประเทศไทยไม่มีเทคโนโลยีที่ทัดเทียม ซึ่งจะทำให้เราตกอยู่ในสถานะที่ถูกครอบงำทางข้อมูลหรือไม่ สหรัฐจะมองเห็นและรู้มูลค่าที่แท้จริงของแร่ธาตุใต้ดินของไทยทั้งหมด ก่อนที่เราจะรู้หรือไม่ นี่คือปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยีขั้นร้ายแรง มีคำถามต่อมาอีกค่ะว่า เรากำลังแลกเปลี่ยนโอกาส ในการรับเทคโนโลยีเพียงน้อยนิด กับเสี่ยงที่จะสูญเสีย กรรมสิทธิ์ทางปัญญาในข้อมูลธรณีวิทยาของชาติ ซึ่งภาษาอังกฤษบอกว่า proprietary property proprietary geological data ไปให้ต่างชาติหรือไม่ และเมื่อเราไม่มีเทคโนโลยีเทียบเท่าในการสำรวจและประเมินมูลค่า นั่นจะหมายความว่า ไทยจะตกเป็นเบี้ยล่างในการเจรจาทุกครั้ง ตั้งแต่ก่อนเริ่มเจรจาสัมปทาน ทั้งทั้งที่ใบอนุญาตสัมปทาน ทรัพยากรแร่หายากในอนาคต จะต้องมีความโปร่งใสและเท่าเทียม ต้องยึดผลประโยชน์ของคนไทยเป็นที่ตั้ง ประการสุดท้ายค่ะ ที่จะฝากไปยังรัฐบาล คือการสื่อสารที่ละเลยความจริง ดิฉันได้ยินการยืนยันจากหลายฝ่ายของรัฐบาลนะคะ ทั้งจากนายกรัฐมนตรีเอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และได้รับการยืนยันจากกระทรวงการต่างประเทศ รวมถึงเลขากฤษฎีกาว่า เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้สามารถยกเลิกได้เมื่อไหร่ก็ได้ และไม่มีผลผูกพันใดๆทางกฎหมาย ใช่ค่ะท่านประธานคะ ในทางกฎหมาย อาจจะยกเลิกได้ แต่การยกเลิกข้อตกลงที่ทำกับประเทศมหาอำนาจในประเด็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของเขา ย่อมมีต้นทุนทางการเมืองและการทูตมหาศาลที่ต้องแลก มหาอำนาจสองประเทศ สหรัฐและประเทศจีนกำลังสร้างห่วงกำลังสร้างห่วงโซ่อุปทาน การถอนตัวของไทยจะถูกตีความว่าอย่างไรล่ะคะ เราไม่จริงใจหรือยอมจำนนต่อแรงกดดันซึ่งจะทำลายความเชื่อมั่นและโอกาสในการเจรจาการค้าหรือการได้รับเทคโนโลยีกับประเทศอื่นๆในอนาคต การบอกยกเลิกได้โดยไม่มีผลเสีย คือการละเลยที่จะพูดถึงความเสียหายในทางปฏิบัติและถูกตีความได้ว่าเป็นการบิดเบือนความจริงเพื่อให้การกระทำของรัฐบาลมีความชอบธรรมเพียงเท่านั้นค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน